รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่มีคำว่าไกลเกินไป ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจ จะอย่างไร ก็จะไปต่อไม่ท้อ การศึกษาให้คุณได้รู้ค่า ว่าความรู้ไม่สิ้นสุด กุญแจอยู่เหนือการเวลา เรียนรู้ได้ทุกอย่างกับกศนออนไลน์กศนออนไลน์
เรียนรู้การตลาดออนไลน์กับเทคนิคที่หลากหลาย ในรายการกศนออนไลน์ PLUS กับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์
เรียนรู้ตัวช่วยสร้างยอดขายกับ LINE OA
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมธนิตสุขสุธรรมวงศ์ในรายการกศนออนไลน์ PLUS อย่างที่เราทราบกันนี้นะครับปัจจุบันการตลาดออนไลน์มีหลากหลายแอปพลิเคชันมากมายให้เราได้เลือกใช้กันหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับนั่นคือ LINE นั่นเองครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของรายการในวันนี้นะครับผมอยากพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับผู้เชี่ยวชาญครับทางด้านของการตลาดออนไลน์นั่นก็คือครูพักนั่นเองครับครูพักสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครูพักครับตอนที่แล้วนะครับผมเราก็ได้พูดคุยกันคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับวิธีการสมัคร LINE นะครับผมว่าความแตกต่างระหว่าง
ค่ะ
LINE ส่วนตัวกับ LINE OA
OA ค่ะ
นะครับผมเดี๋ยววันนี้ครับครูพักครับอยากจะมาแนะนำผมและคุณผู้ชมทางบ้านนะครับเกี่ยวกับอะไรดีครับ
ค่ะ ก็สืบเนื่องจากตอนที่แล้วนะคะ เราพาท่านผู้ชมนะคะ มารู้จักความต่างระหว่าง LINE ส่วนตัวกับ LINE OA ว่าต่างกันอย่างไร สามารถใช้ในการทำธุรกิจได้แบบไหนบ้าง
ครับ
และก็สมัครกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
วันนี้นะคะเราจะมาต่อยอดจากตอนที่แล้วนะคะ ก็คือมาพาดูข้างในนะคะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่จะช่วยในการ support สนับสนุนให้การทำธุรกิจออนไลน์ของเราประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะว่าใน LINE OA เนี่ยมีฟังก์ชันอะไรดีๆเด็ดๆบ้าง อันดับแรกเนาะเมื่อตอนที่แล้วเราพาในเรื่องของการตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ซึ่งยังไม่จบนะคะมีอีกหลายขั้นตอน ขั้นตอนต่อมาที่สำคัญที่อยากให้ทุกคนทำได้ที่ได้เกริ่นไปในเรื่องของ LINE Basic LINE จำได้ไหมคะที่มีคำว่า
จำได้ครับ
at ข้างหน้า นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตั้ง LINE แอดตัวนี้ค่ะ ให้เป็นชื่อเฉพาะของเรา เพื่อที่เวลาเราไปบอกลูกค้าว่าถ้าสนใจติดต่อเราให้ติดต่อมาที่ LINE แอดรหัสอะไรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเห็นไหมคะ
อืมครับผม
ตามตัวอย่างที่ส่งมาให้นะคะ ก็จะเป็น 131 AX PSN จำได้ไหมคะ
อ๋อไม่จำไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ ขนาดเรายังจำไม่ได้ลูกค้าก็จำไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเราต้องมาตั้งให้เรียบร้อยนะคะ
<laughs> แน่นอนครับ
ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะต้องมีการเสียค่าใช้จ่ายค่ะคุณกุ้ง
ครับ
อย่างที่บอกไปเนาะ400 กว่าบาท เดี๋ยวมาพาทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะคะ ค่ะก็เรามาที่ตั้งค่านะคะ ซึ่งเนื้อหาตรงนี้เราได้กรอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากตอนที่แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างได้เลย มาเจอคำว่านี่ค่ะ Basic ID นะคะ เห็นไหมคะว่าถ้าเราจะมี ID ที่เป็นชื่อเฉพาะของเราเขาเรียกว่า Premium ID ค่ะคุณกุ้ง
ครับ
คราวนี้เราจะต้องทำการซื้อค่ะ
ตรงนี้คือต้องเสียค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ก็เสียปีละ 1 ครั้งนะคะ
ปีละหนึ่งครั้งนะครับ
โอเค เดี๋ยวพาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ขั้นตอนนะคะ เราสนใจสมัครนะคะ เราก็กดคำว่าซื้อ Premium ID ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะ ยังไม่ลงทะเบียนในเรื่องของการชำระเงิน ก็ต้องลงให้เรียบร้อยนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนได้เลย มาติ๊กคำว่าลงทะเบียนวิธีการชำระเงินนะคะ
ครับ
เมื่อเรากดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเลือกคำว่าวิธีชำระเงินนะคะ
ครับ
พอกดเข้ามานะคะ ก็จะเจอหน้าต่าง2ตัวนี้นะคะ ในเรื่องของการให้เราเลือกวิธีการชำระเงินค่ะว่าใช้วิธีไหน อันดับแรกคือในเรื่องของ Rapid Line Pay นะคะ
ครับ
อันที่2คือในเรื่องของ Credit Card
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะขอแนะนำในส่วนของบัตรเครดิตนะคะ หรือ credit card ของเรานะคะ ซึ่งเราสามารถใช้บัตรของเราหรือจะใช้ในส่วนของเหมือน ลงทะเบียนในส่วนของ TrueMove ก็จะมีในเรื่องของบัตรเครดิตออนไลน์ได้ด้วย
ครับ
ก็วิธีทำนะคะ ก็กดเข้าไปคำว่าบัตร credit card นะคะ กดตกลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเครดิตนะคะ วันหมดอายุแล้วก็ CVC ที่อยู่ด้านหลังบัตร
ครับ
หลังจากนั้นเราก็กดยินยอมนะคะ ยินยอมแล้วก็กดต่อไปก็เป็นอันผูกบัตรเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
จะขออนุญาตยกตัวอย่างข้ามไปดูในส่วนของที่ครูพักได้ผูกเอาไว้นะคะ
ครับ
ถ้ามีการผูกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นบัตรเครดิตที่เราทำการผูกเอาไว้
ครับ
เราก็สามารถที่จะทำการซื้อ Premium ID ได้เลย
อืมครับผม
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะ ได้พาไปดูในสำหรับ Line OA อีกบัญชีหนึ่งที่ได้ทำการผูกไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้คุณกุ้งจะสงสัยไหมคะว่าทำไมมันมีหลายในส่วนของ Line OA มากๆเลย
ทำไมตรงนี้ถึงมีหลากหลายบัญชีมากเลยครับครูพักครับ
เพราะตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเพจ Facebook ค่ะที่1 Facebook สามารถมีได้หลายเพจ ซึ่งตรงนี้นะคะก็เปรียบเสมือนแฟนเพจนะคะที่เราสามารถมีได้หลาย Line OA หลายหลายธุรกิจนะคะอย่างยกตัวอย่างของครูพักนะคะที่ทำอยู่
ครับ
ซึ่งก็จะมีหลากหลายธุรกิจ หลากหลายประเภทของสินค้าและบริการ เราก็สามารถสร้าง Line OA ขึ้นมา เพื่อที่จะแยกสินค้าและแยกลูกค้าออกมาให้ชัดเจนค่ะ
ครับตรงนี้มีกี่บัญชีก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่อั้นเลยค่ะ
โอเคครับผม
โอเค คราวนี้เนาะเมื่อสักครู่นี้ครูพักได้ทำการพาไปยกตัวอย่างในส่วนของบัญชีที่ทำการผูกแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เราจะกลับมาในส่วนของการซื้อ Premium ID ของกศนออนไลน์ที่ยังไม่ได้ทำการซื้อ Premium ID เราก็มากดเลือกที่กศนออนไลน์ PLUS ตรงนี้นะคะ และก็กลับมาที่คำว่าตั้งค่าเช่นเดิมนะคะ มากดคำว่า ซื้อ Premium ID ค่ะคุณกุ้งพอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนในการของการซื้อ Premium ID ซึ่งจากที่ได้แจ้งไปนะคะอยู่ที่ราคา 475 บาท.08 สตางค์
ครับ
นะคะซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน่วยของดอลลาร์นะคะค่าเงินก็จะเหวี่ยงก็เลยมีเป็น.08 สตางค์ขึ้นมานะคะ
โอเคครับผม
ตรงนี้นะคะเวลาเราจะซื้อก็จะมีราคาโชว์ก็ไม่ต้องจำค่ะ
ครับ
มันมีให้ดูอยู่แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูตรงนี้ค่ะใช้คำว่าตั้ง Premium ID ได้เลยนะคะโดยที่ข้างหน้ามันจะต้องมีบังคับ at เสมอ
ครับ
อย่างที่บอกนะคะรากฐานมาจาก Line แอดก็เลยต้องมี at ข้างหน้านะคะเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเป็น
ครับ
Line เพื่อธุรกิจ คราวนี้ตรงนี้ในส่วนของ Premium ID ตรงนี้ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น
ครับ
เราก็สามารถระบุได้เลยนะคะอาจจะเป็น ออนไลน์ plus นะคะ
ครับ
on นะคะ LINE นะคะ PLUS เป็นตัวเล็กหมดนะคะ
ครับ
ซึ่งสูงสุดนะคะสามารถใช้ได้แค่18ตัวอักษรนะคะตรงนี้มันจะขึ้นโชว์เลยนะคะว่าคุณสามารถใช้ Premium ID นี้ได้หรือไม่
ครับ
ถ้ามีคนใช้อยู่แล้วก็ไม่สามารถใช้ได้
ไม่สามารถใช้ซ้ำกันได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาบอกว่าใช้ได้เราก็สามารถทำการกดซื้อได้เลยนะคะพอซื้อเสร็จนะคะ
ครับ
Line ID ตรงนี้ค่ะคุณกุ้งเห็นไหมคะจาก @131AXPSN ก็จะเปลี่ยนเป็น @online plus ค่ะ
ครับ
แต่อันนี้เราไม่ได้ผูกบัญชีนะคะเรายกตัวอย่างให้ดูว่าสามารถทำแบบนี้ได้
ครับก็
ถ้าเขาโอเคก็กดคำว่าซื้อ Premium ID ได้เลยค่ะ
คือเมื่อครูพักทำการกดซื้อ Premium ID นะครับจะเป็นการผูกบัตรเรียบร้อยถูกต้องไหมครับและ ID ของเราเนี่ยจากเดิมที่จะเป็น ID เป็นตัวภาษาอังกฤษก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่เรากำหนดเองถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะงั้นขออนุญาตยกตัวอย่างให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะอย่างในส่วนของอันนี้เพจของบริษัทครูพักนะคะค่ะเมื่อเราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะชื่อของ Line แอดนะคะก็จะตรงกับ Line OA ของเราก็จะทำให้ลูกค้าจำได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
โอเคค่ะค่ะต่อมานะคะคุณกุ้งเราก็มาสู่ขั้นตอนถัดไปในการตั้งค่าที่สำคัญนะคะซึ่งบอกเลยนะคะเห็นด้านข้างไหมคะมันมีฟังก์ชันที่สำคัญเยอะแยะมากมายเลยแต่พื้นฐานเราค่อยๆไล่ทีละ
ครับ
step นะคะ
ครับ
จากเมื่อกี้เราตั้งค่าทำซื้อ Premium ID แล้วเราต่อมาที่สำคัญก็คือในเรื่องของข้อความทักทายเพื่อนใหม่ค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะคุณกุ้งเคยสังเกตไหมคะเวลาคุณกุ้งไป add ไลน์ในส่วนของไลน์สินค้าและบริการต่างๆพอทักเขาเข้าไปปุ๊บก็จะมีข้อความเด้งมาเลยว่าสวัสดีครับคุณกุ้งยินดีต้อนรับเข้าสู่
อืม
Line OA ของเราที่มีขายสินค้าอะไรก็จะเรียงมาให้เคยเห็นไหมคะ
อ๋อเคยเห็นครับผมเป็นการตั้งค่าอัตโนมัติใช่ไหมครับพวกนี้
ถูกต้องค่ะเป็นการเขาเรียกตั้งค่าทักทายเพื่อนใหม่ค่ะ
อ่าครับผม
ซึ่งนะคะเราก็สามารถเข้ามาตั้งได้เช่นกันนะคะกดเข้ามาตรงด้านข้างได้เลยค่ะ พอเข้ามานะคะเห็นไหมคะตัวอย่างก็จะขึ้นโชว์เลย ซึ่งระบบ LINE OA เขาก็จะทำการตั้งให้อัตโนมัติอยู่แล้วซึ่งถ้าเราพอใจเราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะแต่เราสามารถแก้ไขได้นะคะซึ่งตรงนี้เราสามารถใส่ได้สูงสุดถึง5เขาเรียกว่า5บอลลูนนะคะ
ครับ
กดตรงนี้นะคะเหมือน5ช่องอะค่ะในการใส่นะคะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่อยู่ด้านข้างเดี๋ยวเราจะคุยกันในหัวข้อถัดไป
ครับผม
ให้รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะคราวนี้เสร็จเราก็เป็นสามารถทำการ พิมพ์ได้เลยตามอิสระของเราว่าเราต้องการที่จะเวลาลูกค้าทักมาเขาจะเห็นอะไรซึ่งบอกเลยนะคะคุณกุ้งค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะบอกเลยว่าหลายๆท่านนะคะหลายๆเจ้าของกิจการนะคะสามารถปิดการขายได้ตั้งแต่ข้อความทักเพื่อนใหม่แล้ว
คือเรียกว่าปิดการขายได้ตั้งแต่เริ่มเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ถูกต้องนะคะอย่างที่ครูพักเคยบอกไปนะคะว่า LINE OA คือกระบวนการสุดท้ายเขาเรียกว่าปิดการขายด้วย LINE OA
ครับ
เพราะว่าเขากว่าจะทักมาหาเราแสดงว่าเขาศึกษาข้อมูลเรามาพอสมควรแล้ว
อืมครับผม
จากเพจบ้างจากเว็บไซต์บ้างพอเขาตัดสินใจจะซื้อเขาก็จะต้องทักไลน์มา
ครับ
พอทักไลน์มาเสร็จนะคะถ้าผู้ประกอบการทุกท่านเขาเรียกว่าตั้งข้อความที่ดีนะคะในเรื่องของคำทักทายโชว์รูปภาพสินค้าหรือรีวิวต่างๆเวลาลูกค้าคลิกมาปุ๊บนะคะจะเป็นการโปรโมทแบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงินเลยนะคะซึ่งสามารถใส่ได้ถึง5ช่องเพราะฉะนั้นตรงนี้พอลูกค้าเขาเห็นข้อมูลเรามามากพอสมควรแล้วเขามาเจอข้อความทักทายเพื่อนใหม่จาก
ครับ
LINE OA เขาก็จะเกิดความมั่นใจมากขึ้นก็จะทำให้เขาสามารถตัดสินใจซื้อของเราได้ทันทีเลย
ครับก็เรียกว่าส่วนนี้นะครับเป็นการสนับสนุนการขายอีกช่องทางหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเดี๋ยวครูพักจะขออนุญาตพาไปดูในส่วนของเพจที่ครูพักได้ทำไว้แล้วนะคะขออนุญาตแบ็กกลับไปกลับมาไม่งงนะคะท่านผู้ชมก็กดเข้ามาตรงนี้นะคะถ้าเรามีหลายหลาย
ครับ
LINE Account ก็จิ้มตรงลูกศรนะคะตรงที่ไลน์ตรงนี้ค่ะตรงคำว่ากศน.ออนไลน์พลัสมันก็จะมีไลน์ต่างๆที่เราตั้งบัญชีเอาไว้
ครับ
เราก็สามารถสลับไปสลับมาได้
ครับ
เรากดของอนุญาตขอกดดูเป็นตัวอย่างตรงนี้นะคะของบริษัทครูพักตรงนี้เอง กดเข้ามานะคะในส่วนของทักทายเพื่อนใหม่ของครูพักนะคะตามตัวอย่างเลยค่ะคุณกุ้งเห็นไหมคะด้านขวานะคะครูพักก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริษัท N2K Safety Center ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยใส่เบอร์โทรใส่รายละเอียดให้ครบนะคะแล้วก็หากต้องการขอใบเสนอราคาสามารถขอผ่านช่องทางอะไรได้เราก็แจ้งเขาเลยว่าจะได้เวลาเขาติดต่อเข้ามาเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องเตรียมอะไรเขาจะถามอะไรเราเราก็จะได้ง่ายต่อการคุยกับลูกค้า
ครับ
เราบอกว่าลูกค้าอยากได้ใบเสนอราคาต้องส่งข้อมูลเหล่านี้มาให้เราเราก็สามารถกรอกด้านข้างเนี่ยค่ะทำเป็นช่องต่างๆซึ่งสามารถทำได้สูงสุดถึง5ช่อง
5ช่องนะครับ
5ช่องเลยของครูพักก็ใส่ทั้งหมด3ช่องนะคะหลักๆก็หากไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆก็อย่าบล็อก Line แอดของเราหรือ Line OA ของเราตัวนี้เราก็สามารถแจ้งเตือนลูกค้าไว้ว่าเพราะว่าอนาคตนะคะเราจะต้องมีการทำการ broadcast ไป
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดลูกค้าเรา broadcast ไปเรื่อยๆลูกค้าอาจจะรำคาญได้เราก็เลยบอกว่าขออภัยหาก broadcast ของเราเป็นการรบกวนเขาก็ให้เขาปิดได้เลยปิดเสียงแต่อย่าบล็อกเราดีกว่าก็เป็นการอ้อนลูกค้าเล็กๆค่ะคุณกุ้ง
ครับ ครับครูพักครับผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับครูพักพอดีผมสังเกตเห็นวิธีการใช้ตัวอักษรเนี่ยนะครับผมเห็นว่าครูพักมีการใช้ตัวอีโมจินะครับผมอยากให้ครูพักช่วยขยายประเด็นนี้นิดนึงได้ไหมครับผมว่าอีโมจิเนี่ยนะครับมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
มีประโยชน์มากๆเลยค่ะคุณกุ้งเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะหลายๆท่านนะคะจะมองข้ามคิดว่าเป็นตัวการ์ตูนเล็กๆน้อยๆไว้ใส่ไว้ส่งให้เพื่อนๆแต่จริงๆแล้วนะคะสามารถช่วยในเรื่องของการทำธุรกิจได้
ครับ
เพราะอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าตัวหนังสือไม่สามารถสื่ออารมณ์ออกมาได้บางครั้งเราพิมพ์ไปคนอาจจะแปลความหมายไปได้อีกอย่างหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราใส่ตัวอีโมจิที่บ่งบอกถึงความรู้สึกเราเป็นรูปยิ้มก็จะทำให้
ครับ
อารมณ์เขาเรียกว่าสื่อความรู้สึกได้ว่าเราเป็นมิตรกับเขานะคะบางครั้งเขาอาจจะตีความหมายไปผิดๆเพราะฉะนั้นอีโมจิก็จะทำให้การอ่านหนังสือก็จะทำให้เราน่าอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะมีสีสันไม่ใช่เป็นตัวหนังสือเพราะว่าคนสมัยนี้เนาะไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีอีโมจิมาคั่นกลางบ้างก็จะทำให้มันมีสีสันในการอ่านก็จะทำให้อยากอ่านข้อมูลของเราหรือคอนเทนต์ของเราหรือสิ่งที่เราส่งไปให้กับลูกค้าค่ะก็เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของการ
อืมครับผม ครับ
ตั้งค่าทักทายเพื่อนใหม่นะคะเวลาใครทักเข้าเราหาเรานะคะก็จะเด้งทันทีเลยเด้งข้อมูลเหล่านี้เข้าไปซึ่งสามารถใส่สูงสุดได้นี่นะคะ5บอลลูน
ครับ
แต่ละ1ล็อกนะคะสามารถใส่ได้สูงสุดค่ะ500ตัวอักษร
ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ
เยอะมากๆเพราะฉะนั้นนะคะตรงนี้ค่ะถือว่าเป็นการตลาดที่เราไม่ต้องเสียเงินนะคะสำหรับท่านผู้ชมนะคะก็สามารถใส่ได้เต็มที่เลยโอเคลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวขออนุญาตกลับไปที่กศน.ออนไลน์ PLUS เช่นเดิมนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วในส่วนของการข้อมูลทักทายเพื่อนใหม่นะคะที่เราทำการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาที่สำคัญต่อมานะคะคุณกุ้งคะก็คือในส่วนของตรงนี้ค่ะข้อความตอบกลับอัตโนมัติค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะจะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าบางครั้งนะคะเราถ้าเกิดกิจการดีขายไม่ทันค่ะ มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าระบบ Line OA นะคะเขาก็จะมีในส่วนของตรงนี้มาช่วยตอบแทนเราด้วย ตรงนี้นะคะเราก็กดเข้าไปคำว่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติ
ครับ
เมื่อกดเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะเราก็สามารถทำการกดสร้างได้เลยที่มุมขวานะคะ
ครับ
เมื่อกดเข้ามาตรงนี้นะคะเราก็จะเจอในส่วนของการให้ใส่ชื่อนะคะใส่ชื่อตรงนี้ก็คือเป็นการใส่ชื่อเรื่องว่าเราจะทำการ ตั้งข้อความตอบกลับว่าอะไรเพื่อจะเป็นการให้ระบบ AI เขาตอบแทนเราในกรณีที่เราตอบไม่ทันนะคะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นเราบอกว่าถ้าลูกค้าถามราคาเราก็ใส่ตรงนี้ค่ะลูกค้า ถามราคา คราวนี้นะคะเราจะบอกว่าจะให้เขาให้ระบบ LINE OA ตอบกลับเวลาไหนให้เปิดหรือปิดนะคะถ้าเราต้องการให้เขาช่วยเปิดเราช่วยตอบแทนเราเราก็กดคำว่าเปิด
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ต้องการเราก็กดปิด หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะบอกตั้งเวลาได้ด้วยนะคะว่าให้ตอบกลับ
ครับ
วันไหนเวลาไหนอย่างเช่นเราเลิกงาน 5 โมงเย็นแต่ลูกค้าอาจจะทัก หลัง 5 โมงเย็นใช่ไหมคะเราก็สามารถมาตั้งเวลาตรงนี้ได้เลยค่ะคุณกุ้งว่าเริ่มทักให้เราตั้งแต่กี่โมงนะคะเราก็สามารถตั้งเวลาตรงนี้ได้เลย นะคะ17 นาฬิกานะคะตั้งแต่ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปของสมมติถึงเที่ยงคืนแล้วกันนะคะของทุกวันเราก็ตั้งเวลาว่าวันที่ไหนถึงวันที่เท่าไหร่ให้เขาตอบแทนเรานะคะหลังจากนั้นตรงนี้โซนประเทศไทยก็ไม่ต้องแก้แล้วนะคะเป็นแบงคอกเรียบร้อยแล้วค่ะคุณกุ้งเมื่อเราตั้งตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ส่วนที่สำคัญเลยนั่นคือในส่วนของ
ครับ
keyword ค่ะ
ครับ
เป็นคำถามเป็นตัวพิมพ์อะไรที่เขาคิดว่าเขาจะถามแล้วระบบ AI เขาจะได้ตอบแทนเรานะคะอย่างเช่นคำว่าราคาก่อนนะคะลูกค้าบางคนเขาขี้เกียจเขียนอาจจะใช้คำว่าราคาแล้วก็กดคำว่าเพิ่มแล้วก็บอกราคาเท่าไหร่
ครับ
นะคะกดเพิ่มนะคะเนี่ยค่ะเราก็พิมพ์ไปเรื่อยๆว่าคาดการณ์ว่าลูกค้า จะถามว่าอะไร
จะถามว่าอะไรใช่ไหมครับ
ใช่
ราคาเท่าไหร่ครับเท่าไหร่คะ
ได้หมด
สอบถามข้อมูลได้ไหมคะ
อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะและตรงนี้ก็คือเป็นคำตอบที่เราจะต้องตอบเอาไว้อย่างเช่นเราขายเสื้อผ้าบอกเสื้อผู้หญิงเสื้อเชิ้ตตัวละ390เสื้อผู้ชายตัวละ 590ค่าจะส่งตัวละ50
ครับ ครับ
บาท3ตัวขึ้นไปส่งฟรีเราก็พิมพ์ไว้ได้เลย
ครับ
เราก็กดบันทึกนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเราก็สามารถ ตอบนะคะสามารถพิมพ์ได้เรื่อยๆสามารถถ้าเกิดลูกค้าถามเราสามารถใส่เหมือนข้อความตอบทักทายเพื่อนใหม่เลยนะคะใส่ได้ทั้งตัวหนังสือใส่ได้ทั้งรูปภาพทั้งวิดีโอก็กลายเป็นว่าระบบ
ครับ
LINE OA ก็จะขายแทนเราในเวลาที่เราหลับก็ยังขายได้
ครับ ก็ยังขายของได้อยู่ใช่ไหมครับ
เห็นไหมคะสุดยอดไหมคะ LINE OA
สุดยอดมากเลยครับ
ซึ่ง LINE ธรรมดาไม่สามารถทำได้นะคะ
ครับ
โอเคนี่คือในส่วนของตรงนี้นะถ้าเราทำเรียบร้อยแล้วเราก็กดทำการกดบันทึก
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะตรงนี้นะคะโอเคต่อมาในลำดับถัดไปนะคะลำดับถัดไปคือในส่วนของข้อความตอบกลับ
ครับ
AI
ครับ
ตรงนี้นะคะก็ขออนุญาตแบ็กกลับไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นเหมือนกันเช่นกันค่ะก็คือตรงนี้ก็จะเป็นคำถามชุดพื้นฐานที่ระบบ AI เขาจะช่วยในเรื่องของการตอบแทนเราซึ่งจะเป็นคำถามที่ทางระบบ LINE OA เขาทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เราพิมพ์เองถูกไหมคะแต่อันนี้เขาพิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
อย่างเช่นเขาบอกว่าทักทายแค่ลูกค้าพิมพ์คำว่าทักทายเข้ามานะคะระบบ AI เขาก็พิมพ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วขอบคุณที่เป็นเพื่อนกับบัญชี ทางการของกศน.ออนไลน์ PLUS คุณสามารถสอบถามข้อมูลได้เนี่ยค่ะนี่คือเขาก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราอยากจะพิมพ์แก้ไขเราก็สามารถพิมพ์ได้เช่นกัน
ครับ
อันนี้คือระบบ AI ชัดเจนมากนะคะในการทำแทนเราทั้งหมดแล้วเราก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้ด้วยนะคะมีเยอะแยะมากมายเลยสามารถไปกดเล่นดูได้นะคะตรงนี้ ก็เอาไว้ใช้แทนตอบแทนเรานะคะหรือแม้กระทั่งบางอย่างนะคะอย่างเช่นเวลาทำการเขาจะถามเวลาทำการเราก็ติ๊กเข้าไปนะคะเราก็สามารถ ตัวนี้นะคะเราก็ไปกดเปิดสถานะเช่นเดิมนะคะ
ครับ
กดเปิดเสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์ค่ะ คือในส่วนของคำว่าข้อความตอบกลับ AI มันจะมี2ส่วนส่วนแรกคือคำถามทั่วไปเขาจะมีคำตอบให้เลย
ครับ
แล้วเราก็สามารถพิมพ์คำตอบของเราเพิ่มเข้าไปได้อีก
ครับ
แต่ถ้าคำว่าข้อมูลพื้นฐานหรือข้อมูลอื่นๆหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ค่ะเราสามารถพิมพ์ได้เหมือนกับข้อความตอบกลับอัตโนมัติ
ครับ
ตรงนี้นะคะก็เช่นกันนะคะตรงนี้เราก็พิมพ์ได้เหมือนเดิมพอเราพิมพ์เราบันทึกระบบก็จะบันทึกเอาไว้นะคะว่าเมื่อมีลูกค้าตอบถามเข้ามาพวกนี้นะคะเราก็ระบบ AI ก็จะตอบแทนพวกเรา
ครับ
ค่ะในส่วนของการตอบกลับด้วย AI นะคะคุณกุ้งก็คือว่าเราจะต้องมาตั้งค่าตรงคำว่าตั้งค่าการตอบกลับนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรา
ครับ
ติ๊กคำว่า แชท หมายความว่า ระบบ AI จะไม่ทำงานเพราะว่า
ครับ
เราจะต้องเป็นคนพิมพ์แต่ถ้าเราตั้งค่าว่าบอทแต่ถ้าเราในทางกลับกันนะคะเราอยากจะเป็นคนพิมพ์โต้ตอบกับลูกค้าเราก็ไม่สามารถพิมพ์ได้เพราะเราไปติ๊กว่าต้องเป็นบอทเท่านั้นในการตอบแทนเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าให้ดีนะคะสำหรับอันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของ เลือกในส่วนของ ตรงนี้นะคะคำว่า
ครับ
Smart Chat นะคะ Smart Chat ก็คือให้ข้อความตอบกลับด้วย AI และ Manual นะคะ
ก็คือด้วยตัวเราด้วยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
โอเคครับผม
โอเคนะคะเราก็ใช้วิธีนี้นะคะก็จะทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้า ทักมาเราก็จะสามารถตอบได้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดคำถามนั้นตรงกับระบบ
ครับ
AI นะคะเขาก็จะตอบแทนเราด้วยที่เราตั้งเอาไว้มันก็จะทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นค่ะเราไม่ต้องตอบเองคนเดียว
ครับ อืมครับผม
สุดยอดไหมคะ
เรียกว่าเหมือนเราได้พนักงานช่วยเราในการ ขายสินค้าเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่เลยค่ะมาอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณกุ้งนะคะที่สำคัญเลยนะคะส่วนสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะคะก็คือในเรื่องของการจัดการสิทธิ์ค่ะแฟนเพจก็มีแอดมินนะคะ
ครับ
Line OA ก็มีแอดมินเช่นกันเราสามารถที่จะดึงลูกน้องของเราหรือพนักงานของเรานะคะเข้ามาช่วยตอบคำถามหรือตอบลูกค้าผ่าน Line OA ได้ด้วย
ครับ
เข้ามาในเรื่องของการตั้งค่าแล้วมาคำว่าการจัดการสิทธิ์นะคะการจัดการสิทธิ์นะคะก็คือก็ตอนนี้นะคะครูพักเป็นคนที่เป็นคนเอาง่ายๆเปรียบเสมือนเจ้าของ Line OA ตัวนี้เจ้าของกิจการตัวนี้คราวนี้เราต้องการดึงลูกน้องเข้ามาช่วยตอบด้วยเพราะว่ากิจการดีตอบคนเดียวไม่ทันแน่นอน
ครับ
Line เขาเรียกอะไร AI ก็อาจจะตอบได้ในระดับหนึ่งแต่มัน ไม่เท่ากับคนตอบถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเพิ่มสมาชิกหรือแอดมินเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้ได้
ครับ
วิธีทำก็คือเข้าไปตรงคำว่าเพิ่มสมาชิกนะคะ
ครับ
เพิ่มสมาชิกนะคะก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะว่าเราต้องการให้เขาเป็นสมาชิกแบบไหนเป็นแอดมินเป็นโอเปอเรเตอร์เป็นโอเปอเรเตอร์ที่ไม่มีสิทธิ์ broadcast หรือเป็นโอเปอเรเตอร์ที่ไม่มีสิทธิ์ดูข้อมูลเชิงลึกนะคะก็เราทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราเลือกได้เลยว่าเราไว้ใจเขาใครแค่ไหนให้ดูแบบไหนซึ่งสูงสุดก็คือคำว่าแอดมิน
ครับ ครับ
แอดมินก็คือสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ
ครับ
สมมุตินะคะเราก็ติ๊กเลือกนะคะเราบอกว่าเราจะต้องการให้คนนี้เป็นโอเปอเรเตอร์นะคะโอเปอเรเตอร์ทำได้เกือบทุกอย่างนะคะยกเว้นในเรื่องของการเชิญคนอื่นเข้ามาเป็นแอดมิน
ครับ
เรากดตรงนี้นะคะแล้วเราหลังจากนั้นนะคะเราก็ ออกลิงก์นะคะออกลิงก์นะคะออกลิงก์ตัวนี้นะคะ copy link นะคะ ออกลิงก์ตัวนี้แล้วก็ส่งให้กลับไปให้กับคนที่เราอยากจะนะคะคัดลอกไปนะคะส่งไปให้กับคนที่เราต้องการอยากจะให้เขามาเป็นแอดมินร่วมกับเรา
อืมครับผม
ซึ่งตรงนี้นะคะจะต้องส่งไปทีละ1คนค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าคุณกุ้งเราส่งให้คุณกุ้งไปนะคะ1คนแล้วส่งให้อีกคนหนึ่ง1คนไปพร้อมกันแล้วกดมาพร้อมกันจะไม่ได้ก็ต้องให้คุณกุ้งเข้ามาก่อนนะคะเข้ามาก่อนแล้วก็
อ๋อครับผม กดรับลิงก์ใหม่ใช่ไหมครับ
รับลิงก์ใหม่ค่ะเพื่อความปลอดภัยของการที่จะให้ใครเข้ามาเป็นแอดมินร่วมกับเรา
โอเคครับผม ครับ
นะคะตรงนี้
ก็คือหมายความว่าใน1ลิงก์นะครับคุณผู้ชมครับสามารถใช้ได้แค่1ท่านเท่านั้นนะครับผมถ้าต้องการ2ท่านต้องเป็น2ลิงก์
ใช่ค่ะ ใช่ก็ทำทีละ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งลิงก์ต้องมาจากแอดมิน
ใช่ถูกต้องค่ะโอเคก็ประมาณนี้พอเราส่งไปให้เขานะคะเขาก็จะต้องทำการกดยินยอมเพื่อที่จะเข้ามาก็จะมาเป็นแอดมินตรงนี้นะคะเดี๋ยวครูพักจะขออนุญาตพาดูของจริงอีกอันนึงนะคะ
ครับผม ครับ
ของเพจครูพักนะคะก็จะมีแอดมิน 4-5 คนนะคะที่จะช่วยในการตอบคำถามซึ่งเวลา
ครับ
ลูกค้าทักมาลูกค้าจะไม่เห็นนะคะว่าคนเหล่านี้ตอบเขาก็จะเห็นตอบในนาม
ครับ
LINE OA ตัวนั้นเลย
อ๋อครูพักอย่างนี้ใช่ไหมครับหมายความว่าสมมุติว่าครูพักเนี่ยนะครับมีสมาชิกอยู่ทั้งสิ้น5ท่าน
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้ว 4ท่านอาจจะไม่ว่างมีท่านหนึ่งว่างและเมื่อลูกค้าทักมาท่านนั้นก็จะตอบในนามของ
ใช่ ค่ะ
องค์กรหรือบริษัทของครูพักถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ส่วนลูกค้าเนี่ยจะไม่เห็นว่าใครเป็นผู้ตอบเห็นแค่ว่าผู้ที่ตอบเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนขององค์กรนั้นๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องใช่เลยค่ะ
ครับผม
แต่ว่านะคะภายในพวกเราเองจะรู้ว่าใครตอบเวลามีปัญหาอะไรหรือใครไปรับปากลูกค้าไว้แบบไหนเราสามารถเช็คได้ว่าใครเป็นผู้ตอบ
อ่าครับผม
ขออนุญาตพาดูตัวอย่างนะคะ นี่ค่ะอย่างยกตัวอย่างอันนี้นะคะเห็นไหมคะ ลูกค้าทักมานะคะขอราคามีการทำใบเสนอราคาไปให้นะคะเราก็จะมองเห็นนะคะว่าคนที่ตอบคือชื่อหญิงตุล
ครับ
แต่ลูกค้าจะมองไม่เห็นลูกค้าจะเห็นในนามองค์กรอย่างที่คุณกุ้งว่าเลย
อ๋อครับผมอย่างนี้นี่เองนะครับ
ค่ะคุณกุ้งก็สำหรับวันนี้นะคะก็รายละเอียดก็สามารถลงให้ได้เท่านี้ก่อนแต่จริงๆแล้วรายละเอียดมีอีกเยอะมากๆแล้วบอกเลยว่าเป็นฟังก์ชันที่สามารถช่วยเหลือผู้ประกอบการได้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม
พลาดไม่ได้นะคะถ้าสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามอยู่ในตอนนี้นะคะตอนหน้านะคะเราจะมีฟังก์ชันอีกเยอะมากมายที่จะมาช่วยเหลือสนับสนุนผู้ประกอบการในการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์โดยใช้ LINE OA ค่ะ
โอเคครับครูพักอยากให้ครูพักลองสรุปเนื้อหาคร่าวๆได้ไหมครับผมว่า LINE OA เนี่ยนะครับผมหรือสิ่งที่ครูพักได้พูดมาในวันนี้นะครับผมมีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
โอ้มีประโยชน์มากๆเลยค่ะอย่างที่บอกนะคะว่า Line OA เมื่อสักครู่วันนี้นะคะ ที่เราพูดกันในเรื่องของการทำ Premium ID นะคะ
ครับ
กับการในเรื่องของการตั้งค่าข้อความต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทักทายเพื่อนใหม่นะคะ เริ่มต้นก็สามารถปิดการขายได้แล้วนะคะถ้าเราทำแบบดีๆ
ครับ ครับ
มีกระบวนการที่ชัดเจนนะคะ ก็ไม่ต้องเสียเงินในการทำ broadcast เลย เพราะในตอนถัดไปเดี๋ยวครูพักจะสอนในเรื่องของการทำ broadcast ซึ่งบอกเลยว่าต้องเสียเงินค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราใช้ข้อความทักทายเพื่อนใหม่ได้ถึง 5 ข้อความ อย่างที่บอกสามารถปิดการขายได้ง่ายๆเลยแบบฟรีๆด้วย แล้วก็ในเรื่องของการมีการตอบกลับข้อความอัตโนมัติ โดยใช้ระบบ AI ซึ่งตรงนี้ก็ฟรีเช่นกัน
ครับ
ก็จะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบการทุกท่าน โดยที่บางคนบางท่านอาจจะยังไม่มีลูกน้องมาช่วยตอบก็สามารถใช้
ครับ
AI ตอบแทนได้ แต่ถ้าใครมีกำลังมีแอดมินนะคะ มีลูกน้องมาช่วยตอบ ก็สามารถเพิ่มแอดมินเข้าไปเพื่อช่วยในการทำธุรกิจได้ด้วย ก็ทำให้ธุรกิจของเราก็จะทำให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้แค่ไลน์ส่วนตัวทำก็ไม่มีใครมาตอบแทนเราได้แน่ๆค่ะคุณกุ้ง
ครับผมครับแหมคุณผู้ชมครับผมพูดคุยกับครูพักในวันนี้นะครับผมสามารถจับได้ในหลากหลายประเด็นเลยนะครับผมหนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจเลยนะครับคือในเรื่องของครับอะไรรู้ไหมครับครูพัก
ค่ะ
การทำธุรกิจสมัยใหม่ครับ
ค่ะ
ธุรกิจสมัยเดิมนะครับผมอย่างที่เราทราบกันดีนะครับเมื่อคุณเปิดกิจการคุณต้องนั่งเฝ้าร้าน
ถูกต้องค่ะ
หรือคุณจะต้องจ้างลูกน้องมาทำงานแทนคุณ
ค่ะ
ครับหรือให้ลูกน้องมาทำงานให้กับคุณถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แต่ในปัจจุบันนี้ครับธุรกิจสมัยใหม่เนี่ยนะครับหรือที่เรียกว่า digital marketing เนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมครับสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้โดยที่บางทีตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ต้องนั่งเฝ้าร้านก็ได้
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับผมนะครับมากไปกว่านั้นครับ ธุรกิจออนไลน์เหล่านี้นะครับผมสามารถช่วยทางด้านของบุคคลนะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับหรือบุคคลที่กำลังเรียนกศน.อยู่นะครับผมอยากจะมีรายได้เสริม
อืม
โดยที่ตนเองเนี่ยกำลังศึกษานะครับผมก็สามารถเรียกว่ามี
ค่ะ
AI หรือมีแชทบอทสามารถมาหารายได้ได้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหมเรียกว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าครูพักเนี่ยให้ประโยชน์กับพวกเรามากอย่างยิ่งเลยนะครับผมครูพักครับ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะสวัสดีขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรายการกศน.ออนไลน์ PLUS กับผมธนิตสุขจุธรรมวงศ์พบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการสำหรับวันนี้ผมครูพักและทีมงานลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
การสร้างข้อความทักทายเพื่อนใหม่ใน LINE Official Account ขั้นตอนที่ 1 คลิกหน้าหลัก คลิกข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ขั้นตอนที่ 2 พิมพ์ข้อความที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 3 คลิกเพิ่มเพื่อเพิ่มช่องข้อความ และพิมพ์ข้อความที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 4 เมื่อพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้ว คลิกบันทึกการแก้ไข เพียงเท่านี้เราก็ทำการสร้างข้อความทักทายเพื่อนใหม่ใน LINE Official Account ได้แล้ว